คนเราจะมีสาระอะไรก็กระดูกหนังห่อกระดูกเหมือนกันหมดที่สาระสำคัญอยู่ที่ศีลที่ธรรมนะให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติศีลธรรมร่างกายของเราเป็นเครื่องมือสร้างได้ทั้งความชั่วสร้างได้ทั้งความดีเวลานี้เราตั้งใจจะสร้างความดีงามแต่เราในเวลามีชีวิตอยู่อย่าปล่อยปละละเลยให้เวลาเวลา นั้นเสียไปเปล่าๆแล้วเนี่ยไปพบชาติหน้า จะผิดหวังผิดหวังนะเกิดเรื่อยเรื่องเกิดไม่ต้องสงสัย เรื่องเกิดเกิดเป็นคนทุกข์คนจนก็มีเกิดเป็นคนมั่งมีสีสุขเป็น มีความสุขความเจริญก็มี สถานที่บรรจุสำหรับ โลกที่มีทั้งดีทั้งชั่วท่านก็บอกไว้แล้ว ด้วยความถูกต้องแม่นยำพระพุทธเจ้าเป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่มีพลาดเลยพระบาปมีนั่น บาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีนี่เป็นขั้นๆไปจนกระทั่งพรหมเปรตผีมี พรหมโลกสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมี นี่พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นทรงเป็นเจ้าของมาแล้วทั้งนั้นมาสอนพวกเราจึงไม่ผิดพลาดไปไหนขอให้ยึดอันนี้เป็นหลักเราไม่เห็นขอให้เชื่อท่านผู้ตาดีเราตาบอดต้องเชื่อคนตาดีและปลอดภัยคนตาบอดอวดดีอวดดีแล้วตกเหวตกบ่อตายก็คือคนตาบอดเพราะความอวดดีของตนนั่นแหละ เราอย่าไปอวดดีต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้ ถือท่านเป็นหลักเป็นเกณฑ์โง่ฉลาดก็จะเป็นคนดีไปลำดับลำดานะ